เสียงของแม่ชีตัดทำเสียงเล็กเหมือนเสียงผู้ชายและทำเสียงใหญ่ยาวเหมือนเสียงของพระพุทธเจ้าสลับกันไปมา และได้แสดงธรรมอยู่นาน ต่อมาแม่ชีก็ได้พูดพร้อมกับชี้หน้าทักทายคนนู้นคนนี้ว่าแต่ชาติก่อนคนนู้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้บ้าง แล้วก็แสดงผลกรรมที่เขานั้นได้กระทำไว้ให้ปรากฏโดยทั่วกัน ในหลายครั้งหลายคราว แม่ชีตัดได้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าและได้บอกกล่าวได้ถูกต้องเสมอ และก็มีความคิดว่าจะมีคนเข้ามาทำร้ายพระอาญาคูดีอยู่ตลอดเวลา ในครานั้นได้มีบุคคลที่เคราะห์ร้ายน่าสงสารคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าพยายามจะฆ่าพระอาญาคูดีกับแม่ชีตัด เขาผู้นั้นคือนายเชียงใบ ซึ่งอยู่บ้านนาโศก นายเชียงใบได้เข้าไปกราบไหว้ขอวิงวอนขออย่าได้กล่าวใส่ร้ายเข้าใจผิด โดยตนเองไม่เคยมีความคิดที่จะทำร้ายพระอาญาคูดีแม้แต่อย่างไรแต่ก็ไม่เป็นผล นายเซียงใบจึงร้อนรนไม่เป็นอันหลับอันนอน จึงได้เขียนจดหมายไปนมัสการกราบท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยคโมเพื่อพิจารณาช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนี้